สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนู 3 ชั้นคั่วน้ำปลานะคะ วันนี้จะเป็นเมนูคั่วนะคะ ไม่ใช่เมนูทอด สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี 3 ชั้น น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำเปล่า แค่นี้เองค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราใช้ 3 ชั้น 3 เส้นนะคะ เราก็ให้ที่ร้านเขาแล่หนังส่วนบนตรงนี้ออกให้เราเลยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปทอดส่วนใหญ่แล้ว มันจะแข็งแล้วที่สำคัญมันจะทำให้น้ำมันกระเด็นนะคะ วิธีนี้ก็จะทำให้ช่วยลดการกระเด็นเวลาเราทอด 3 ชั้นค่ะ ให้เรานำมาหั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องเล็กมากนะคะ เพราะว่า 3 ชั้นเนี่ยเวลาเราเอาไปทอดแล้วเดี๋ยวเขาจะหดอยู่แล้วนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็นำ3ชั้นที่เราหั่นลงได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่า3ชั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีน้ำมันออกมาค่ะ ในช่วงแรกเราก็ยังไม่ต้องไปหมั่นคนเขามากนะคะ แค่เกลี่ยๆเขานิดนึง ถ้าดูว่าเขาติดกระทะช่วงแรกอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวรอเขาน้ำมันออกมาก่อน เขาก็จะไม่ติดเองค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะเห็นว่า3ชั้นของเราเริ่มมีน้ำมันออกมาแล้วนะคะ ให้เราคั่วต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอน้ำมันเริ่มออกมาเยอะแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราหมั่นคนนิดนึงนะคะ เพราะว่าสีของเขาจะได้เหลืองสวยเสมอกันนะคะ เนี่ยและการที่เราเอาหนังตรงหัวมันออกก็ทำให้เราทอดได้สบายใจนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่อง น้ำมันกระเด็นเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ความชอบของเราตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าชอบแบบ3ชั้นนุ่มๆหน่อย หรือว่าจะชอบแบบให้เขามีความกรอบๆก็ขึ้นอยู่กับเราเลยค่ะ จริงๆแล้วประมาณนี้ก็ขึ้นได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราชอบแบบกรอบๆนิดนึง ก็เดี๋ยวเราจะทอดต่ออีกสักหน่อยหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะคะของเรา เดี๋ยวก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ส่วนน้ำมันที่เราเห็นเนี่ยเราก็เก็บไว้ทอดไข่ดาวทอดหมูต่อได้เลยนะคะ เป็นน้ำมันหมู เวลานำไปทำกับข้าวก็จะหอมอร่อยมากๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราใช้กระทะใบเดิมได้เลยนะคะ เทน้ำมันออก วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใครไม่มีใช้น้ำตาลมะพร้าวได้ค่ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วเปิดไฟได้เลยค่ะ คนจนน้ำตาลละลายเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะ พอเริ่มเดือดแล้วก็ดูว่าเขาเริ่มจะข้นๆนิดนึงนะคะ ก็ให้เรานำ3ชั้นที่เราพักไว้เมื่อกี้นำลงทอดได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็ให้เรา คั่วต่อไปเรื่อยๆจนน้ำแห้งเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวน้ำซอสมันก็จะเคลือบเข้าไปอยู่ใน3ชั้นค่ะ ตอนนี้ก็จะหอมกลิ่นน้ำปลาขึ้นมาเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำเขาแห้งซึมเข้าไปใน3ชั้นเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็ปิดไฟเตรียมนำขึ้นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้แล้วค่ะ เมนูง่ายๆ 3 ชั้นคั่วน้ำปลาทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ